เกตสวัสดีค่ะ เกตสวัสดี FC สุขุสุคนเด้อค่ะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องแม่เจดพาโชคนะคะเมื่อนี้นะคะ เกตสิพามาตามแนวทางของปู่62นะคะ ว่าปู่สิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะก่อนสิเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ เกดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่เจดพาโชคนำเด้อค่ะ เพื่อสิมีกำลังแรงใจหาคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะค่ะ แล้วก็ข่าวสารเลขเด็ดๆเลขดังๆ อยู่หม่องใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเกดก็สิหามาฝากมาลงให้พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็เอาแนวทางของปู่62ไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะ
เลขเด่นมีอยู่0กับ 1ล่างเด่นบนเด่นล่างหรือว่าเป็นบนอย่างเดียวนะเป็นชุดใน
ค่ะ ค่ะ
พอมันติดง่ายกับผู้พันลงทุนเขาจับให้แค่3ตัวแต่ว่ามันมีเลขในชุดในก็มี70
ค่ะ
แล้วก็16 3 8
ค่ะ
7 1 0 8 0 6 0
60ค่ะ
แล้วนี่ก็7
แล้วก็ 18
1 8 1 8
19นะคะ
1 9นี่ละในชุดใหญ่
ค่ะ
การเล่นให้แค่3หางนี่ละ
ค่ะ
แต่ที่คนนี้จัดเบิ้งลองเบิ้ง
ค่ะ
แต่ว่าเลขฝันนี่มันคำไข่คำค้าเด้อที่มี4ที่มี1ติดมันฝันมันแก้บ่ได้บอกบ่ได้
ค่ะ
บ่หนึ่งกับ6มันมีแค่นี้มันสองตัวนี่แหละตัวน้ำกัน
ค่ะ ค่ะ
ให้วิ่งในลีกตัวนี้นี่ก็วิ่ง0ตัวเดียวโคโลเลย
ค่ะ
แล้วก็เรียกตัวล่างก็มีวิ่ง0ด้วยกันจะมี30มี50มี51 23 24เน้นที่50กับ51
ค่ะ
สองหาง
ค่ะ เน้นสองหาง ชุดเล็กเนาะค่ะ ชุดใหญ่เน้นอยู่สามหางมี16กับ7119บ่ค่ะปู่
แมน แมนแมน
อ๋อค่ะเลขตั้งหลัก เลขตั้งหลักของปู่มี0มี1มี2มี6มี7มี8เนาะค่ะ
แมน
ค่ะ ตัวเลข
เจ้าสามตัวน้ำบ่เอาโค้งไทย
จะเอาลงให้ FC เลยค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใดครับปู่วันที่12หรือ13
13
ค่ะ13แล้วค่ะปู่
13จับ ให้718เด้อ
718
หางเดียว
หางเดียวเลยป่ะค่ะปู่
แม่นสามตัวหางเดียว
อ๋อค่ะ
เหตุที่ไปจัดดอกสองตัวก็ได้ที่เดี๋ยวแต่
ค่ะ
ไปเล็กอยู่หน้าหลังก็ได้ ในลอตเตอรี่รัฐบาล
718แม่นบ่ค่ะปู่
แม่น
718
718
ค่ะ 718อยู่ในสามตัวโค้งสุดท้ายของปู่มีแค่ชุดเดียวเนาะค่ะ
แม่นนี่ตามตัวจุดเดียว
ค่ะ คัน FC เพิ่นอยากตัดสองตัวเล่นสองตัวก็ให้เพิ่นตัดเอาเนาะค่ะปู่เนาะ เพราะว่า
แม่น
คันเฮาสิตัดสองตัวก็สิหลายหลายตัวโพดเนาะค่ะ
เป็นมาก่อน แม่นให้เพิ่นตัดเอาเองเพิ่นมักเพิ่นตัดเอาเอง
ค่ะ
เพิ่นบ่มักก็เพิ่นเอาตามตัวเลยก็ได้
ค่ะ อืม
ฝันดีนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันฝันมันแก้บ่ได้ บ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ
ค่ะ
แต่ฝันนั้นฝันที่เป็นเลยเป็นเลยถูกเลยเต็มเลย
อืมคันฝัน
เคยฝันนะ
ค่ะ ในฝันแบบนี้คันฝันแบบนี้ก็คือว่าตัวเลขนี่ถูกแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
คิดว่ามันต้องมาในนั้นคู่ใดคู่หนึ่งจักแม่นคู่ใด
อืม ค่ะ
มันก็ พอฝันจังซี่
ค่ะ
มันมีแต่หนึ่งฝันเรื่องนี้ล่ะเนี่ยบัดนี้ โยมผมมาขายเลขแล้วก็ จะซื้อก็แก้บ่ได้แก้บ่ได้
ค่ะ
เลยซื้อจังที่แบบนี้มันออกตรงเป๊ะเลย
ค่ะ
อ้าวเอ๊ะมันมาฝันแบบนี้หลายปีแล้วเนี่ยมาฝันอะไรนี่
ค่ะ
แล้วเอ๊ะมันสิแม่นบ่นอตรงนี้ แต่ว่าก็อันนี้ที่เขาเบิ่งเอาเนาะพิจารณาเอา
ค่ะ
อยู่ในนี่แหละเด็กในตัวนี้ในเลขที่ชุดใหญ่นี่แหละ
อ๋อ อยู่ในชุดใหญ่นี่บ่ค่ะ
แม่นในชุดใหญ่ตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
มันสิเป็นตัวเฮาวงไว้นี่ก็บ่ฮู้ มันนั่นอยู่แม่
ค่ะ ตัวเน้น เอาตัวเน้นเลยเนาะค่ะ ปู่16 71 19เนาะค่ะ
แม่นเอาตัวละ
ค่ะ เพราะว่าสำหรับ FC เพิ่นทุนหน่อยงบหน่อยเนาะค่ะ
คนหน่อยคนหลายก็จะไปจัดเองไปเลย
ค่ะ
คนหน่อยก็ตาม เน้นให้ละเอาตามเน้นให้เลย
ค่ะ
จุดหน่อยครับ มันก็นั่นเดือน นี่ในสองตัวเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ มาสรุปนะคะ สรุปตัวเลขของปู่กันเลยนะคะ เลขตั้งหลักนะคะ เลขตั้งหลักของปู่นะคะ ปู่ให้0ให้1ให้2ให้6ให้7ให้8นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ปู่ได้จับคู่ให้นะคะ มี 70 16 38 71 08 60 18 19นะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นของปู่นะคะ แล้วก็ตัวเด็ดของปู่นะคะ มี 16 71 19นะคะสำหรับท่านใดนะคะ งบหน่อยนะคะ ก็ซื้อแค่ตัวเด่นของปู่เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ ปู่ว่างวดนี้นะคะบ่พลาดแน่นอนนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยเนาะค่ะ ชุดเล็กนะคะ ชุดเล็กของปู่นะคะ วิ่ง 0 กับ 3นะคะ 0 กับ 3นะคะ ปู่ก็ให้มาหา0หา1 2 3 2 4นะคะ เด่นที่หา0นะคะ กับหา1นะคะเนี่ยค่ะ แคปไปเลยนะคะ แล้วก็เลข3ตัวนะคะ ปู่ให้แค่ชุดเดียวนะคะ เป็นโค้งสุดท้ายของปู่นะคะ เกดเลยมารวบรวมลงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ 718นะคะ นี่แหละค่ะ แคปไปเลยนะคะ เลขของปู่62นะคะ เลขตั้งหลัก ปู่กระเด็นให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ อันนี้ล่างในบนเนาะค่ะ เกดบ่ได้เขียนให้นะคะ เด่นบน เด่น0นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็ผ่านนะคะ แนวทางนะคะ ที่เกดได้เอามานำเสนอนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ขอตัวลาก่อนค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ